พี่เนเน่
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องพี่เนเน่นาวา channel เช่นเคยนะคะ วันนี้พวกเราจะมาขี่ม้า
นี่มีแอบอยู่
พี่เนเน่อยู่ที่ไหน
อยู่ที่เชียงใหม่อะค่ะ
อยู่ลำปางลูกวัดพระธาตุไหนขึ้นตรงไหน
เออลำปาง นู่นค่ะ
ไปขึ้นตรงไหน นี่ประตูมันเปิดที่ไหนล่ะ
อ่าเดี๋ยวก่อนนะลงเลยประตูเขาเปิดไหมตรงนี้เขาไม่เปิด
ไปเดินงี้มันกลับไปทางนี้
ไอ้ว่ากระโปรงไอ้วานะ
ไปอย่าไปดึงเออ
ไป
ไปกัน
จูงจูงมือพ่อด้วย
ไปลองดูกันนะคะว่าที่นู่นจะมีอะไรบ้าง ร้านค้าขายของเต็มเลยออย
นี่นี่รถม้าหน่อยหน่อยเห็นรถม้าวิ่งไหมนะวะเห็นรถม้าวิ่งปะ
ว้าชอบไหม ใครอยากขี่
แม่กระเป๋าตังค์มานะ
เอามา
ใครอยากขี่ม้าใครอยากขี่ม้าใครจะขี่ม้า
นั่นไงมีม้าเดี๋ยววันนี้เราจะลองขี่ม้ากัน
ไม่อยากขี่
ไป ดูรถมา
อุ้ยน่ารัก อยากกินตะบอกปูไหม
<laughs>
เอาเดินหมูไหม
นะ
ไหวไหม อึ๊บโอ้โห สูงแล้วนะ สูงแล้วนะอึ๊บ
ทุกคนไปก่อน
อึ๊บ อึ๊บดูดินนะ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บโอ้โห
โอ้ยสะดุด
เดินดีๆน้องไม่สะดุดพี่ไม่สะดุดก่อน
ขึ้นบันไดไหวไหม จะไปไหว้พระกันก่อน
ใช่ค่ะทุกคนคะ
ไหวไหมพี่ว่าไหวไหม
ไม่ไหวตอนนี้หนูไม่ไหวแล้ว
อึ๊บ
โหยก้าวใหญ่
โอ้โห
ก้าวสูงมาก
โอ้โห
ว้าววัดสวยมาก
เดี๋ยวนะ ขอบคุณครับ
อ่าเราจะมาไหว้พระกันนะคะ
มีดอกแล้วก็ธูปสามอัน
ใช่แล้วนี่ อ่ะไปไหว้พระเร็ว
สวยมาก
อ่า สวยไหม
สวยค่ะ ลูกในหลวงสวย
ได้ต่อคิวก่อน เดินเข้าไป เดินเข้าไปลูก อ่ะนั่งลง อ่ะพนมมือ อ่ะไหว้พระเลยอธิษฐานลูก
ขอสิ่งที่ดี สิ่งที่ดีเข้ามาปล่อยพุ่งซึ่ง
หนึ่งแบมือด้วยพี่ว่า
สอง
สอง
สาม
อีกทีนึงสามลูก
ตอนนี้เราจะไปขี่ม้าชมเมืองกัน
ทุกคนออกไปกันหมดแล้ว
ไหน
นี่ทุกคนทุกคนดูฝั่งโน้นค่ะ
ว้าว ม้าเยอะมาก
พี่ไปขี่ม้า
ตอนนี้เรามาขี่ม้า
พี่ไปขี่ม้ารถสีชมพูนั่นนะคะ
เลือกได้เหรอลูก เขาน่าจะตามคิวไหม ตอนนี้เราจะขี่ม้าชมเมืองลำปางกัน เนเน่รถนะลูก รถนะ
แม่กินแล้วนะ
ไม่ได้ลูกเลือกไม่ได้ลูก เขาน่าจะตามคิวอ่ะ
เดี๋ยวเนี่ยเอานี่ด้วยก่อน
เขาเขา
เนี่ย อ่า ตียังไงตะไดยังไง
สามร้อยค่ะ
สามร้อย
อันนี้ไปถึงไหนคะ อ๋อรอบวัด
สามร้อยป่ะ
ขึ้นเลยเดี๋ยวกลับมาถ่ายรูปได้ค่ะขึ้น
ไป
ไปได้หมดเลย
ไปคุณแม่แม่ขึ้นไปก่อน
อ่า
ได้ไหมฮะ
แม่ขึ้นไปก่อนที่นี่ขึ้นไป
มัน
ขึ้นไปแม่นั่งฝั่งนู้น นี่แม่นั่งฝั่งนู้น อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่วาลงก่อนเขาอุ้มขึ้นดีๆเอสเอส อ่า เขาอุ้มขึ้นนั่งนะ เออ
จับไว้นะลูก
อ่า
จับนะ
จับตรงนี้ไว้
อ่ะพ่อ
อ่าแต่มือพ่อก็ได้ไปแล้ว
เน่จับไว้นะ เน่จับไว้นะลูก
บ๊ายบาย
ขี่ม้าแล
เออ้บ๊ายบายครับพี่บาย
ว
มากลัวไหมกลัวกลัว
<laughs> กลัวเหรอ
แต่ว่าอย่ากลัว
โอ้โหลมมันเย็นมากเลยเนี่ย โอ้
นี่ ขี่รอบวัดเลย
คนมันน่าจะเป็นแบบว่าเนี่ยเลย
มึนได้ไงอะลูก
อืม
เสียงเท้าหมานี่คือแบบดังมากเลยกรอบแกรบ
ขอถ่ายม้าหน่อย
แกรบ
โอ
ดังก็ดังไปเลย
้
ดังกระดังไปเลย
มันดังแบบกรอบแกรบกรอบ
โอ้ มีม้าด้วยเห็นปะ
มันน่าจะตามไปฝั่ง
ม้าพาเราเที่ยวนะคะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห จับไว้แน่นๆลูกจับไว้แน่นๆ
อะไร
พี่ว่าจับแน่นมากเลย
นี่มีม้าตามหลังเรามาด้วยนะ
มีม้าตามหลังมาด้วย
น้องวาเห็นไหมลูก
โอ้โห อาหารมาหันมาจับเลย
ช่วยคอยเนี่ย ไอตัวนั้นก็ตามหลังมาด้วย
ใช่ ม้าตามหลังรถม้าตามหลังมาด้วย
อีแม่ช่วยคอยเนี่ย
โอ้โห
คอยกลัวก็ก็ ไม่กลัวมาก แม่ถ้ามันหล่น ถ้ามันหล่นลงไปทำไงเนี่ย
ต้องจับแน่นๆลูกจับแน่นๆอย่าให้หนักจับแน่นๆ เออสบายอ่ะ
ครั้งแรกเลยนะที่ได้ขี่ม้าเนี่ย
น่านะ
ถ้าได้ขี่
เดี๋ยว bye bye สิปล่อยมือข้างเดียว bye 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 ข้างเนี้ยเนี่ย
บ๊ายบาย
เออ
<laughs> กลัวเหรอ
เดี๋ยวหนูปล่อยมือปล่อยมือได้
รีบจับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอ้ยระวังล้มนะ
อ่า
นี่ม้าแซงม้าแซงแล้ว
มาแซงไปแล้วหนึ่งตัว
อ๋อ นี่
โอ้สาธุลูกไหวแม่นางจามเทวีสาธุ
นี่นะคะ
เออแม่นางจามเทวี สาธุแม่นางจาม
นั่น
เออ
เทวี
ไงอยู่ตรงนั้นในรถนะ
ได้
ไม่มีม้านั้นอ่ะ
มาจับคันหนึ่ง
กอบแกบกอบแกบ
มาวิ่งดังกอบแก็บกอบ
ไปดูเสียวว่ะ
เสียวเหรอ
เสียวเหรอ
เสียวตรงไหนล่ะ
ขอจับด้วยกัน
ในว่าหมอจะ
มาวิ่งเร็วเหรอ
วิ่งเร็วไหมลูก วิ่งเร็วมากเลยนั่น
แต่ว่าไม่กลัวตกเพราะว่าหนูจับ
นั่นปฏิละครั้งแล้ว
นู่นดูข้างหน้าข้างหน้าเป็นรถมาสีชมพู
ใช่แล้ว
ทำไมหนูอยากขี่สองรอบอ่ะ
พอแล้วค่ะ
พอแล้วลูกพอแล้ว
ถ้าเป็นงั้นเดี๋ยวจะไม่มีตังค์ให้อาหารแกะแน่นอน
ใช่แล้ว
ม้าเขาเหนื่อยแล้วนะ
แต่คิดว่ามันเริ่มเบาลงนะ
หนักหรือเปล่า
ก็หนักเด็กๆไงม้าเขาหนักเด็กๆแล้ว
ได้ไงลูกแพ้
ใช่
อุ้ยอุ้ย
เร็วแล้วจับดีๆนะพี่นี่จับดีๆ
ช่วยด้วยแม่
โอ้ยคนอะไรใส่แว่นขี่ม้าด้วยอืม
เฮ้ยอันนี้สวย
อืมขี่ ใส่แว่นขี่ม้าได้ด้วย
อุ้ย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 เห็นกระจกแล้วมันไวมาก
โอ้ย
โคตรไว ไวมาก
เย็นไหมพี่ว่าลมมันเย็นไหม
ไวมากเย็นมาก
เย็นมากอ๋อ
เหมือนซินเดอเรลล่าใช่ไหม
ใช่ โอ้โห พูดถึงไกลกันนะเนี่ยท่าน
ใช่
โอ้โหไกลเหมือนกัน
กอบแกบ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 
โอ้โห โอ้โห
กอบแกบเลย
โอ้โห
กอบเอ้า
โอ้โหดูหัวดิ้นด้วย
<laughs>
หัวได้นะหัวดิ้นด้วย หัวดิ้นไปดิ้นมาเลย
กอบแกบกอบแกบ
โอ้
มันเริ่มเบาลงอีกแล้ว กอบแกบกอบแกบกอบ
อืม
นู่นไง เห็นแล้วรถม้าสีชมพูตัวยาขี่สีชมพูมันไวดีอะ
อืมโอ้โหก็แคบ
ไม่ใช่สีชมพูมันมีคนอยู่ว่ามันเขาไม่ได้คนมา
เหรอ
มันเยอะ ว่าเหรอคนแต่คิดว่ามามันน่าจะหนักจริงๆอะ
ใช่
เพราะมันหนักแค่น้ำหนักอ้วนนั่นแหละคนอ้วนคนเนี้ย
<laughs> น้ำหนักแม่เหรอ
ไม่ คนคนเนี้ยอ้วนน้ำหนักหนักใช่สองคนเนี้ยหนักสุดละ ใช่ไหม ใช่ แต่ตัวเราเบา
<laughs> ขนาดดั้งยังแมทยังไม่สามารถเกาะดั้งได้เลย เพราะดั้งเธอยุบมาก
ป้าบอกดั้งหนูไม่มีแต่ดั้งหนูมีหน่อยๆ
มาเมื่อไหร่อ่ะ
หนูเคยขี่ที่ไหนลูก
ทุกคนพี่ชิวมาก ชิวมากเลย คือแบบไม่ร้อนเลยอ่ะ
ไม่ร้อนเลยเหรอ
ไม่ร้อนเลย
นั่งดีๆพี่เน่พี่เน่นั่งดีๆไม่ยื่นไม่ยื่น เขาไม่เขาไม่อนุญาตให้ยื่นหัวออกไปห้ามเอาแขนออกไปลูก
อันนี้ไม่ใช่ยาก
ยายปันจะแกไม่ใช่ นี่
เร็วอีกได้ไหมอ่ะ
<laughs> ไม่ได้ละซิ่งเต็มที่ละ
หนูอุลตร้าแมน เฮ้ยขนฟูได้
ดีนะครับที่ว่าคนขับไม่มีมีจ้องตัวนี้หรอถ้ามีก็ถ้ามีก็ลูก้านี่คนขับนี่
มันก็มันจะได้ช่วยอ่ะเจ้าจองอ่ะ
เอากะ
เจ้ามันก็เอาฮ้อน
<laughs> นึกว่านึกว่าบ่ฮ้อน
ถ้าคนนักสะพายเจ้าฮ้อน
นี่เราจะถึง
นะ
จุดหมายแล
เขาจะจอดให้แล้วนะรถมาข้างหลังระวังด้วย
้ว
ไปแล้วอ่ะโอเคแล้วจบ การขี่ม้าจ่ายตังค์แล้วก็ไปไหนก็ไป
อืม
อึ๊บอึ๊บ
อ่านี่ม้าตามกันมาเลย
อ่ะมา เดี๋ยวเขาขยับก่อนขยับ
อ่าเขาขยับม้าก่อนนะคะจะถ่ายรูปกับม้ากัน
เขาขยับม้าก่อนเดินไป ได้ มาตามคุณที่มาไหม
อ่า
<laughs> อ่ายืนก่อนเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน
เขาจะตกใจเราปะ
อ้าว
อ่าพี่เนเน่กับน้องนาวาจะขึ้นถ่ายรูปกับม้า
ยืนขึ้นลูกยืนขึ้น ยืนขึ้น
ถ่ายรูปกับม้ากัน อ่ะพี่เนเน่ขึ้นด้วยเลยไหม
ยืนจับนี่ยืนขึ้นยืนขึ้นยืนแล้วก็จับเอออ่ะถ่ายพี่วาก่อน
อ่าพี่เนเน่ขึ้นเลย สองคนได้ปะ
ขอบคุณได้ไหมถ่ายพี่ขึ้นอยู่ข้างหลัง อ่ะพี่นี่นั่งนั่งข้างหลังน้อง นั่งข้างหลังเออ จับน้องไว้น้องมองกล้อง
อ่าบกมือบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายหน่อย
นี่ นี่มานะคะ
อ้าวลงมา
อ่า พอลงมาแล้ว
เดี๋ยวให้น้องลงก่อนลูกให้น้องลงก่อนทีละคน อ่ะมาทางนี้มาอยู่ไปใกล้ม้ามาทางนี้ ทางนี้มาทางนี้ทางนี้มา
ทุกคนเราจะไปที่ต่อไปก็คือให้อาหารแกะ
อืม
แต่ว่าไป
ขี่ม้าเสร็จแล้วเราก็จะไป
ให้อาหารแกะกันค่ะ
พี่วาจะไปให้อาหารแกะไหมพี่วาบอกด้วย
ไม่ใช่ค่ะ
แกะมันจะมีกี่ตัวนะคะ
มีเยอะมากเลย ทุกคนถ้าเราถึงบ้านเราจะไปรีวิวของเล่นกันนะคะอย่าลืมติดตามดูกันนะ
เหรอ
ซื้ออะไรมาบ้างอ่ะเยอะมากเลยเนาะ
มี มีระบายสีแล้วก็ของเล่นสีน้ำของน้องนาวานะคะ นี่ค่ะทุกคนนี่
ไหน
แล้วก็ของพี่จะเป็นสีน้ำเหมือนกันค่ะแต่มันจะเป็นแท่งแบบนี้ ใช่ไหม
ไหนคะ
นี่ค่ะแบบนี้ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันนะคะแต่ว่าตอนนี้พี่กำลังหา ฟาร์มแกะ ใช่
ไปเล
ไปกันเลย
ย นี่เราจะแวะดูสตรอเบอรี่กันก่อน
เฮ้ยสตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากเป็นภาพนะคะทุกคน
โอ้โหนี่ไล่พา
ไล่พาเพลิ
โอ้โห
น เราลองไปดูกันว่ามีลูกสตรอเบอรี่ให้เราดูหรือเปล่า
มีเรื่องติด ใช่ค่ะ มาดูต้นแล้ว
นี่ก่อนเราจะไปดูฟาร์มแกะกันเราก็จะแวะ
โอ้โห ห้ามดึงเลยห้ามจะห้ามไปดึงเขา
เราเจอไร่สตรอเบอรี
โอ้โหพี่ว่าขี่ชิงช้าใหญ่ด้วยจับไม่ถึงจับไม่ถึง
่
ใช่ค่ะ
ว้าว
เออไม่พี่เน่ๆก็นั่งเออ
สวยมากเลยค่ะแต่ว่าแดดจะร้อนนิดนึง
อย่าแกว่งนะโดนน้องอย่าแกว่ง
ร้อนไหมคะเด็กๆร้อนไหม
โอ้โห โอ้โห
แต่เราเข้าไปดูข้างในได้ไหม
ไหน ไหนลองดูซิมีสตรอเบอรี่ให้เราเก็บเปล่า มีแต่ต้นใช่ไหมคะ
สตรอเบอรี่ต้องเก็บที่หน้า
ว้า ว
อย่าไปโดนของเขานะลูกห้ามโดนของ
หน้า
นี่นี่ต้องเดินนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
เขา
อย่างนี้ค่ะ
มาตรงนี้
เพื่อไปนู้นเลย
ทุกคนมีตรงนี้มี ทุกคน
เราจะชมสวนสตรอเบอรี่กัน
ดูได้นะลูกดูได้อย่าดึงของเขา
แค่เข้าไปดู
ดูได้ห้ามดึง
ไม่มีแอร์
นะมันมีลูกน้อยอยู่นะลูกอ่ะพี่นี่ แต่อย่าดึงของเขานะอย่าดึงของเขา
อย่าจับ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  มาแล้วออกมาแล้วออกมา
ออกมาลูกออกมา
มันช่วงนี้มันมีมากแล้ว
อย่าไปข้าม
อ่าดูได้ห้ามดึงของเขามาพี่มาบางนี้เร็ว
จับเฉยๆหนูมาขอไม่ดึงได้ไหม
ไม่ใช่ไม่ต้องจับไม่ต้องจับ
ห้ามจับของเขา
เขาเก็บหมดแล้วเขาบอกว่า ถ้าอยากจะเห็นผลมันต้องมาตอนเช้าเช้า ก่อนที่เขาจะเก็บ
ใครจะนั่งตรงนี้ถ่ายรูปมาพี่มาอาทีละคนทีละคน อ่า อ่านั่งอ่ะตูดวางนี่แล้วกินเหยียบนี้สองข้าง อ่าชูสองนิ้วให้แม่ถ่ายรูป มองโทรศัพท์แม่
อามองหนึ่งสองสามอันเน่
เออ
ร้านตู
ร้อนตูด
ร้อนตัว อ้าว
ไม่
พี่เน่ถ่ายไหม
ตูดไม่ทันไม่หายเลย เอาไปได้เดินมาข้างใน
ไหนดูซิมีเปล่า
ทุกคนเราไม่รู้เราไม่แน่ใจนะคะเราเพิ่งเห็น ไปแค่อันเดียวเนาะเมื่อกี้
ใช่ เพราะว่าเขาเก็บหมดเลย
เขาเก็บตอนเช้าไปแล้วเรามาสายแล้ว
ไม่เหลือเลยลูกไม่เหลือแม้กระทั่ง
อันเดียว
อืม สวนมันใหญ่อยู่ แต่ไม่มี
แต่ว่าถ้ามีในมือเราเก็บไปแล้วค่ะ
อ่าหมดแล้วไป
ที่นี่จะซื้อกินอ่ะ ซื้ออันอันเล็กก็พอละมั้ง
แม่ซื้ออันเล็กมาประกบต้นแล้วก็รอว่ามี
<laughs>
ไปไม่ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรไปไม่กินก็ไม่เอาไป
ทุกคนเดี๋ยวเราไปให้เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปฟาร์มแกะกันต่อนะ
มือไดโนเสาร์ไป เราไปฟาร์มแกะฮักยูกันกันดีกว่า
ไปไปฟาร์มแกะฮักยูกันทุกคนค่ะจะถึงฟาร์มแกะฮักยูแล้วนะคะ
อ่า นี่เราก็กำลังเดินทางไป
ฟาร์มแกะฮักยู
ฟาร์มแกะกันต่อ
ฟาร์มแกะฮักยูคือแบบน่าจะสนุกนะคะ
นักท่องเที่ยวก็จะเยอะประมาณนี้
ใช่ก็จะพอเราเที่ยวไปสามเที่ยวแล้วนะ
เราจะแซงไปแล้วเราก็จะ
แวะเข้า
เข้าได้หรือเปล่า นี่ป้ายบอกทาง
ฟาร์มแกะฮักยู
นี่ ถึงฟาร์มแกะแล้ว
เราเข้าฟาร์มแกะกันแล้วนะครับ มา
อ่า
โอ้โ
เข้าไปเล
โอ้
ห
ย ดูสิ
ย
มีรถโรงเรียนด้วย
แวะเข้าไปเลยค่ะ
โอ้โห
อ้าว แม่จะใส่แม่ยัง
ฟาร์มแกะ ถึงแล
ทุก้คนก็จะเป็นฟาร์มแกะฮักยูแต่นะ
ว นี่เห็นเห็นตัวแกะสีฟ้า ตัวแกะสีฟ้าตัวใหญ่เลย นู่นแกะอยู่ในนู้นเลย
นอนกันใหญ่เลยค่ะ
น้องวาถึงฟาร์มแกะแล้ว น้องวาเห็นแกะตัวสีฟ้าไหม ประตูฝั่งโน้นปิดแล้วสนิท
ไอ้แกะบางตัวมันตัวใหญ่มากเลยนะ
ไหนอ่ะ เขาต้องขึ้นตรงไหน
เอาเอาเดินขึ้นเลย
ขึ้นตรงไหน
ลงขี่หรือขี่ข้างบนลูกขี่ข้างบน เดี๋ยวเวลา
ทุกคนเข้าไปฟาร์มกัน
ใช่ เข้าฟาร์มไปแล้ว
อยู่ในบ้านแกะเหรอเนี่ย
นี่บ้านแกะเหรอ
มีน้ำตกด้วยทุกคน
น้ำตก น้ำตกเล็กๆ
A B C D E F G H I J K เฮ้ยทุกคนก็เห็นเรียงเป็นแถวเลย
ใช่
สวยมากแล้วก็ทางเดินนี่คือแบบอย่างดี
สองสามสี่ห้าหก
มีตัวเลขนะคะ เด็กๆสนุกกันเลย เหยียบตัวเลข นี่ทางเข้าอยู่นี้
ทางขึ้นทางไหน
นี่ทางเข้าอยู่นี้
ไปเลยขึ้นไป
ทางเข้าฟาร์มขึ้นบันไดเลยจ้าหนูน้อยเลี้ยงแกะ
ดีนะฉันฉัน
โอ้โห
ดีนะฉันฉลาด
นี่
ดีนะคะ
ไปเลย
ดีนะฉันฉลาดไอ้ลูกแครี ฉันฉลาด
ไปเลย
ข้างในมันฮกนะ แกฮกติดกันเลย
สิบปากปากปากนี่มีจะเต้น
ไหนลองนั่งสิ
ทุกคนมีวิสูมา
อ่ะโยกได้โยกเลย โอ้โห ขี่ม้าโยกได้ <laughs>
ทุกคนค่ะวิวีสูมาวิ
คริสต์มาสอ่ะ
นี่ห้องน้ำ
พี่ขอเล่นนะ
ฮัลโหลอ๋อไปห้องน้ำกันก่อนเดี๋ยวน้องล้มนะ เดี๋ยวน้องล้มนะ
ไหนพี่แนนี่อยากเล่นด้วย
ไปเยี่ยมไหม
คนโตก็เล่นได้
เอาโอเคไป เข้าห้องน้ำใช่ไหม
รอนี่นี่ไปดูแกะ
อ๋อระบายสี ระบายสีใคร มีร้านอาหารด้วยนะคะ
นู่นแกะนู่น
ไปไหนลงไปดูสิลงไปเลยลงไปดูดิ
ผู้เด็กยี่สิบผู้ใหญ่สามสิบ
อ่ะมาดิตรงไหนแล้วแล้วเสียตรงไหน ไหนอะคนที่เราจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นะคะจะมีค่าบริการด้วยเดี๋ยวก็ต้องเสียค่าบริการเข้าก่อน
ตั้งตั้งใจให้ยายก่อน
อ่า
อ่ะไปเลยไปเลยเดี๋ยวเข้าใจเองไป
นี่ซื้อนี่ด้วยฟอง
เดี๋ยวฟองเขาออกมาเอาลูก
อ่ะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาเอา
เดี๋ยวเขาออกมาเอาไป
หรือเอาไปเป่าไปเป่าในนู้นได้ไหม
ไป เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเขาจะด่า ไปเลยเดี๋ยวพ่อใจเองไป
อ่ะเดี๋ยวค่อยมาซื้อของนี้
เด็กสองผู้ใหญ่สองหกสิบหกสิบก็สี่สิบร้อยพอดี
ร้อย
ระวังตกน้ำนะลูก
อ่ะค่อยๆเดินไป ทุกคนเดินดูทาง นะ
ครับมันยาวสุด
ไปข้ามสะพานไปเลย โอ้ยเขาเข้าไปในนู้นได้ด้วยนะ
เข้าไปทางไหนคะ
นี่ไปอย่างนี้ขึ้นไปทางนี้ มีเป็ดด้วยนะ
เป็ดเหรอ
นี่นี่มีเป็ดกับกาบในนั้นด้วยไป ขึ้นไปเลยทุกคนเดินขึ้นไป
มันเป็นเนิน แม่ไม่เห็นมีเป็ดเลย
ว้าวกังหันใหญ่
พ่อกลับบ้านหันเลย แม่หนูจะเข้าไปเล่นสิงช้า
น่ะหนูจะเข้าไปเล่นชิงช้าเหรอ
เดี๋ยวเลย เราพ่อเหรอลูก เดี๋ยวถามว่าคุณป้าครับ
ครับผม
คูปองที่เราเสี่ยงสตางค์ตะเกียบมาแลกอาหารนี้ได้เนาะ
เจ้า
อ๋อ นั่นเหรอ
ว้ายเหรอ
น้องเอาอย่างพองลูกไอ้นี่จะเป็นแครอทลูกมาตั้งนี้น้องน้องแจ๊ตัวเล็กแครอทน้องกระต่าย
เนาะ อ่า จะเอาไหนเอาเอาตัวง่ายก่อนนะครับ
เจ้าตัวใหญ่นี่จะเป็นน้องป้อนแครอทได้ก่อ
ได้ค่ะ
อ่า
อ่าแครอท
อ่าอ่าแครอทอันนี้เดี๋ยวก็มาแลกหรือว่าจะแลกไปไหนหมดก็ได้เดี๋ยว
อ่าอันไหนนี่ก่อนเอาต้านก่อนเนาะ
เจ้า
มาทางนี้พี่เนเน่มาทางนี้เดี๋ยวยายเอาให้
อ่าค่ะ
อ่าคนละขวดกับน้องอ่ะ
อ่ะไป
เข้าตรงไหน เดี๋ยวคุณยายเปิดฮื้อคุณยายเปิดฮื้อ อ่าค่อยๆเดินไปอย่าจับมันนะมันจะกัดเอา
ไม่กัดค่ะ
อ่ะเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
มันจะ มา กินอาหาร
ไปล่มๆไปล่มๆลูกไปล่มๆ
ไปตรงโน้นโน้นโน้นนี่
ทางนี้ดิไปล้มๆคุณ เราจะล้มนะว่าค่อยๆเดี๋ยวล้มอย่าวิ่ง เอ้ย
แกะมาแล้ว
ดูดู
ให้แครอท
ทางนี้ทางนี้
แกะตามมากินแครอทแล้ว หนีทำไมไม่หนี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 นะน้องล้ม
ไม่หนีอย่าวิ่ง น้องจะล้มนานล้มแล้วเนี่ยไม่วิ่งดิลูกแอบพ่อ
ว่าว่าแล้วเห็นไหม มาตรงนี้มานั่งนี้มานั่งนี้มานั่งนี้
ไปยืนนั่งตรงนี้เดี๋ยวเขาเดินมาหาเขาไม่ได้กัด อ่าเขาไม่เราไม่ให้เขาเขาก็ไม่กัด
เนเน่อย่าหนีสิเขาตามมาอยู่เนเน่มาตรงนี้
อย่าหนีนี่นี่ยืนเฉยๆ <laughs> อาจับกระเป๋าตังค์ไว้
เอามา ไหน
ไม่กัดมันไม่กัดลูกยืนเฉยๆ อ่าตรงนี้ อ่า
นี่ อันนี้นี่ให้มันก่อนให้มันกินเลย หยิบเลยหยิบเลย
ไม่ได้ใช่ไหม
อ่ะให้นาวาอันนึงสิ นาวาป้อนหน่อย
มันจะเหยียบติดไฟไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวลูกมัน มันจะกัดมันจะชนน้อง
มาเยอะมากไปใกล้ๆพ่อไปใกล้ๆพ่อไปใกล้ๆพ่อ
อ่าพี่วาพี่วาจับยื่นยื่นให้มัน
ไปใกล้ๆพ่อดิ
อ่ะไปไป อ่ะพี่วาจับพี่วาจับจับยื่นให้ตัวโอเคหมดแล้ว
<laughs> พี่เนเน่หยิบให้เลยป้อนเลย
พี่วายื่น ให้ไหม ให้ตัวแรก
อ่ะกระโดดกระโดดเลยพี่เนเน่
อ่าแล้วหมดแล้ว พอยังพี่มาพอยัง นี่
เนเน่ก็ให้มันดีให้มันเร็ว
มา ยื่น
โอ้ อันนี้ขนถ้าเขาไม่ตัดมันก็จะ
อืม เอาหมดยังพี่อันเดียวสุดท้ายหมดแล้ว
พอแล้วพอแล้วเอาขวดไปคืนเขา
หมดแล้วพอ
มันเบิดแล้ว
หมดแล้ว
มันเบิดแล้ว
หมดแล้ว อ่าเราไปยัง
ไปมันมีให้อะไรนะกระต่าย
กระต่ายไปดูกระต่ายดิ
ไปไปดูกระต่ายต่อ ค่อยๆเดินลู่ล้ม
ห้ามวิ่งพื้นที่มันไม่เสมอลูกเดี๋ยวล้มอย่าวิ่ง
แกะได้ใช่ไหม
ใช่ไปเดินตรงปูนลูก
ไปไปให้อาหารกระต่ายอีก
เดินดีๆลูก
ทางโน้น
ว่ากลัว
<laughs> ว่ากลัวแกะเหรอ
<laughs> วิ่งหนีแค่ล้มเลย
<laughs> แกะมันเยอะเกินเหรอ
อ่า มาเดี๋ยวพ่อเปิดให้ อ่าเดินไป
นี่มีมีคำเตือนแกะด้วยนะ คำเตือนแกะ
เดี๋ยวจะเอาไปงานมาดูกระต่ายดู
<laughs>
มาแรก ที่ประตูเนี่ยแกจะออกที่ประตูหน่อย อ่าอันนี้อันนี้คือกระต่ายเหรอ
เจ้า
หมูเห็ดเป็ดไก่
อ่า เออ
เดี๋ยวมาซื้อเพิ่มก็ได้ลูก
อ่า
มาต่อกันด้วยอะ ตัวอะไรเอ่ย กวาง น้องกวาง
ห้ามนะห้ามห้าม
น้องกวาง กวางจะตกใจ
เขาบอกเลยห้ามให้ห้ามห้ามใกล้ห้ามจับมัน กระบวยโอ้ย
มีม้าด้วยนะ
อ่ะโอเคว่ามามา
มีมีม้า
ว่าเดี๋ยวมาชมพ่อ
มีม้าด้วยนู่นนู่นนู่น
ไปดูม้ากัน
ก็ไม่เห็นแต่ขอโทษอ่ะ โอเคนะ
น้องหมา
โอ้มาไม่มีมามา
นี่กินได้ ทุกคนมากัน
อย่าไปใกล้นะมันดิบเลยนะ
ตกใจไหม ตกใจไหม
น่ารักเหมือนมันรู้ว่าเราจะ
นั่นนั่นเอาละมึงเน่มึง มึงโดนไปให้เน่แน่
เฮ้ยมันกระโดดออกมาได้ไหมเนี่ย
กินได้สิคะมันเป็นม้า
ไปเมื่อกี้มีผ่านตรงไหน ไปลงกันทางนี้เลย ออกไปทางนี้แล้ว
เออลงนี่ได้
มันมีอาหารม้าไหม
ไม่มี ไม่มีขาย
เราให้อาหารอันที่มันมีก็ได้
ตรงนี้เลยนะ
แม่ไปซื้ออาหารอย่างอื่นต่อ
พอแล้วลูก
พอแล้วลูกพอแล้ว
คุณไม่
ร้อนละ ร้อนแล้วเราอะ
ต่อไปเราจะไปบ้านย่าโอเคไหม
เย้
ไปกลับบ้านเดี๋ยวเราถึงบ้านมืด
เดี๋ยวเราจะไปบรรยายกันต่อ แต่ขออนุญาตแวะระบายสีหน่อยได้ไหม
นี่ออกทางไหน ออกทางนี้ก็ได้นุ้ยใช่อ๋อมห้ามผ่าน
เขาเขียนนี่
อยาก
เป็ด แอนห่าน
หงหง
อ่ะพูดว่าอะไรเน่เน่ เขาพูดว่าอะไรอย่ามือเข้าไป แอ๊ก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  นี่ไก่นี่ ไก่อยู่ข้างบน
นะ
นี่ไงอยู่บนกรงสูง ข้างล่างก็มี นกเหรอ
นกค่ะ
อ้าวอันนั้นมี
นก นก
อันนั้นมีแพะด้วย
ใช่
นั่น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 เมื่อกี้เราไม่เห็นแพะเหรอ มีแพะด้วย
เรียกแม่ไหมเมื่อกี้
เรื่องแม่
แม่
ไปกลับบ้านแล้ว
ตะกี้
เป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะ
แม่อยากเปิดเป่าเลยอ่ะ แม่เราขอลองเป่า
อ่าเป่าอะไรลองเป่าดูสิ อ๋อ
โอ้โห
เป็นลูกโป่งนี่โอเค
เอาปิดก่อน
ไป
เดี๋ยวไปรีวิวกันต่อที่บ้าน
ได้ของแล้วก็กลับบ้านกันได้
ปิดแน่นๆแน่นๆเดี๋ยว